สวัสดีครับ วันนี้กระเป๋าน้ำร้อนไฟฟ้านะครับ อากาศช่วงนี้มันจะเริ่มเย็นแล้วนะครับ เราก็มีกระเป๋าน้ำร้อนไฟฟ้าสวยๆนะครับ มาแนะนำนะครับ วิธีการเนี่ยใช้ง่ายมากเลยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีช่องสอดมือได้ เอามือแหย่เข้าไปได้นะครับ อากาศเย็นๆเนี่ยมือแหย่เข้าไปเลยนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยก็เปิดฝามานะครับ จะมีสายไฟให้เส้นหนึ่ง หน้าตามเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวเต้าที่มันเสียบกับตัวหัวสายไฟเนี่ยมันจะเหมือนกัน แล้วก็เสียบลงไปนะครับ ดังภาพนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเสียบปลั๊ก นะครับ เสียบปลั๊กไฟรางทั่วๆไป เปิดสวิตช์นะครับ เปิดตัวนี้ไฟก็ติดขึ้นมา ประมาณสัก5 ทีเนี่ยมือจับดู จริงๆไม่ถึงนะ ประมาณสัก3 ทีก็เริ่มร้อนแล้ว ถ้าเราชอบนะ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกเลย ปิดสวิตช์ดึงออกนะครับ แต่ถ้าเราลืมเนี่ยประมาณ8 ทีเนี่ยไฟตัวเนี้ยมันจะดับ มันก็จะร้อนถึงจุดๆหนึ่ง สมมุติว่าเราชอบแล้วนะครับ เราก็ปิดสวิตช์ ไฟดับแล้วเราก็ดึงออกมานะครับ เราก็ปิดฝานำไปใช้งานได้นะครับ คนที่ปวดหลังนะครับ ก็ใช้ด้านที่ร้อนเนี่ยประคบ ปวดคอ ปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดท้องเมนนะครับ ใช้ได้เลยครับ แต่ถ้ามือชาเนี่ยพ่อแม่มือชาก็แหย่เข้าไป นะครับ แหย่เข้าไปได้เลยนะครับ มันจะมีอยู่4ลายนะครับ มีลายตัวนี้นะครับ ชัดๆเลยนะครับ นะ สุนัขจิ้งจอก สีน้ำตาลสวย ตัวนี้เป็นลายแมวครับ ทาสแมวนะครับ อันนี้เป็นลายสุนัขนะครับ อันนี้ก็เป็นลายกระต่าย ตอนเราจำหน่ายนะครับ เราจะจำหน่ายสักไปเป็นใบเปล่านะ ใบมันจะแห้งๆ ไม่มีอะไรนะครับ ข้างในกระเป๋าตัวนี้มันจะมีเม็ดทำความร้อนอยู่นะครับ เราก็จะให้ตัวจุกเติมน้ำตัวนี้นะครับ ไปใช้กับพวกขวดโออิชิ ขวดชาเขียว ขวดน้ำอัดลมนะครับ เติมน้ำโดยการใช้กรวยตัวนี้นะครับ เราใส่เข้าไปที่รูนี้นะครับ ดันเข้าไปแล้วก็เติมนะครับ เติมเสร็จแล้วเราก็มีจุกตัวนี้เอาไว้อุด แถมให้อุดนะครับ แล้วก็มีสายไฟให้ 1 เส้น นะครับ เอาไปใช้งานได้นะ ไปเติมเองไม่ยากเลยครับนะ แล้วก็สวยเหมาะกับสถานการณ์อากาศเย็นๆนะครับ แล้วก็คนที่ปวดหลังเนี่ยควรจะมีนะครับ ลดการกินยาคลายกล้ามเนื้อนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ราคาพิเศษนะครับ ขอบคุณมากครับ